สวัสดีเช้าพฤหัสที่ 7 ว้าว นี่คือเดือนเมษาครับ ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ฝนตกมา พี่น้องฮะ อยู่ไหนกันบ้างนะครับ โอ้โห ฝนตกดูสิครับ ขอบคุณพระเจ้าเมฆเต็มที่เลย ว้าว ฝนตก อากาศดีมากเลยครับ อากาศดีสุดๆเลย ตื่นเช้ามาวันนี้นะฮะ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในเรื่องของต้นโกโก้นะครับ โกโก้หลังจากที่เราปลูกลงดินไปแล้วนะครับ ประมาณ1 ปีนะครับ มันก็จะแตกยอดปางแบบนี้ครับ ยอดปางแล้วก็จะแตกกิ่งนะครับข้างล่างนี้ นะฮะนี่คือลักษณะของต้นโกโก้ นะ ก็ปล่อยมันไว้ครับ ให้มันโตนะครับ พออายุประมาณสัก2 ปีนะครับ มันก็จะเริ่มให้ผลแล้ว เราก็มาดูต้นกล้าพันธุ์กันบ้างดีกว่าครับ นี่คือต้นกล้าพันธุ์โกโก้นะครับ อันนี้ต้นกล้าพันธุ์นี้อายุ1 ปีเต็มแล้วนะครับ ต้นใหญ่มาก พร้อมปลูกเลยพี่น้องครับ พร้อมปลูกสำหรับ เกษตรกรนะครับ สนใจ อยากจะปลูกโกโก้นะครับ ศึกษาข้อมูลนะครับ จากคลิปผมก็ได้นะครับ โกโก้แลนด์พร้าวนะฮะ นะก็ผมจะให้ความรู้นะครับ นี่คือต้นกล้าพันธุ์พร้อมปลูกเลยนะครับ สามารถติดต่อ add ไลน์ได้ อันนี้ผมปลูกโกโก้นะครับ อยู่ในสวนลำไย แปลงนี้โกโก้แลนด์พร้อมดูงานนะครับ ปลูกไว้ 1,000 ต้น ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ นี่ผมปลูกโกโก้กับไม้พยุงด้วย นี่ฮะ เมื่อเราลงดินได้ประมาณนะครับ ประมาณ 6 เดือน อายุเมื่อต้นกล้าพันธุ์ปีหนึ่งเนี่ยฮะ เราลงดินประมาณสัก6 เดือนเนี่ยครับ มันก็จะแตกปางนะครับ ลักษณะปางของมันก็จะแตก5กิ่งแบบนี้เห็นครับ เห็นไหมพี่น้องครับมันแตกอย่างนี้ครับ ก็ปล่อยมันนะครับ เดี๋ยวมันก็เติบโตเองนะครับนะต้นนี้ ครบปีกับ3 เดือน นะครับเข้าสู่ ผ่านหน้าแล้งมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังแตกครับ กำลังแตกกิ่งเลย เนี่ยถ้าแตกกิ่งกลางต้นอย่างเงี้ยแล้วทรงเป็นเชฟ 45 องศาอย่างเงี้ยครับ จะเจ๋งมากสวยมากครับ นะต้นนี้นะครับ <laughs> มาแตกปางอยู่ข้างบนนะครับ พอดีในช่วง3 เดือนที่แล้วเนี่ยเขาขาดน้ำนะครับ เนี่ยเขาขาดน้ำแต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ได้น้ำได้ฝนนะครับ ผมก็ต่อระบบน้ำเรียบร้อยแล้วกำลังแตกเลย ตรงนี้แปลงดูงานนะครับ โกโก้ผมปลูกไว้100 ต้น อันนี้เข้าสู่ปีที่2ครับ นะเห็นลักษณะต้นไหมครับ ต้นใหญ่นะฮะต้นใหญ่นี่ก็จะแตกนะครับ อันนี้ต้นนี้แตก2ต้นคู่แตกกิ่งขึ้นมานะครับเห็นไหมกิ่งก็จะต้นเนี้ยนะครับ นี่ก็ประมาณแค่1.50 เมตรครับ ตอนนี้ก็1.50 เมตรกำลังแตกยอดเลยทีเดียวนะฮะพี่น้องครับ ที่เขาก็จะแตกยอดนะครับ อ่ะก็มีหลายต้นนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกไว้100 ต้นนะครับ ยาวไปเลยนะฮะตรงนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> ที่ใส่หมวกกันนี่กันยุงนะ <laughs> วันนี้ผมจะมาเก็บเม็ดโกโก้ครับที่ตากแดดเรียบร้อยแล้วฟังเสียงนะครับ เม็ดโกโก้แห้งนะฮะโกโก้แห้งของเรา โอ้เสียงแห้งมากเลยครับเสียงแห้งสุดๆเลยนะฮะท่านใดครับนี่คือเมล็ดโกโก้นะครับเมล็ดโกโก้ที่ทำการตากเรียบร้อยแล้วนะครับ นะนี่คือการตากเมล็ดโกโก้เรียบร้อยผมจะมาเก็บนะครับพี่น้องครับสนใจเมล็ดโกโก้บีมนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยสวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมาตากเพิ่มนะครับหลังจากที่เราหมักมาได้10 วันเห็นอยู่ในถังไหมครับอยู่ในถังผมเนี่ยมี3ถังแล้วก็วันนี้จะมาเก็บเม็ดแห้งด้วยนะครับนี่ก็ตากมาได้ประมาณ7แดดนะครับในโดมอย่างดีเลยนะฮะพี่น้องครับโดมนี่แห้งฮะไม่โดนเหมยเลยครับมีแต่โดนแดดอย่างเดียวนี่ครับดูนะฮะนี่คือเม็ดโกโก้แห้งนะครับพี่น้องครับเม็ดโกโก้แห้งมาแล้ว พี่จ๋าโกโก้วาที่ท่านอยากได้สนใจสั่งมาเลยนะครับตามเพจข้างล่างเมื่อเก็บแล้วเราก็ตากเพิ่ม <laughs> นะครับนี่ก็ผมก็ตากเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็อีกประมาณนะครับเท่าไหร่60โล20 20 20อีก60โลครับ60โลครับนี่พี่น้องครับนี่ก็เป็นโกโก้นะฮะ นี่ครับก็เป็นเมล็ดโกโก้เนี่ยเพิ่งหมักเสร็จแล้วก็ตากใหม่ ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามานะครับ โกโก้โกโก้โกโก้นะครับ โกโก้